สายชิวสายชิวฮะ เออสายชิวชาเรซซิ่ง สายชิวเรซซิ่ง
โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน วิธีขับบิ๊กไบค์ให้แฟนนะครับผมใครจะเอาไปเป็น ยังไงล่ะ เอาไปเป็น ความรู้เนาะนำเป็นความรู้ใครที่เริ่มขับรถใหม่เนาะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ ไปดูกันเลย
เอา ไปสิตีก่อน
นี่ คุณภรรยานะครับผมกำลังจะหัดขับรถคลาสนะครับผม รถที่ขับ เริ่มต้นก็คือ GPX Raptor 180 cc นะครับผม RZ นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของทุ่งศรีเมืองนะครับผม อันนี้จะมีร้านกว้าง โอ้โห หลายที่เลยนะครับผม ผมเลือกเอาที่นี่เนาะ รถไม่เยอะนะครับผม เมื่อวานนี้มาไม่มีรถนะครับผม แต่วันนี้มีจอดอยู่คันหนึ่งไปแล้วครับผม ปล่อยคลัตช์แรงไป นะครับผม จังหวะนี้ รถกระชาก โอเค แพนกล้องหน่อยแป๊บนึงนะครับผม นี่ลักษณะอาการที่ เราใส่เกียร์ต่ำแต่ว่าเราปล่อยคลัตช์ค่อนข้างเร็วเกินไป เราไม่หน่วงคลัตช์นะครับผม ตามจริงมือเราต้องหน่วงคลัตช์ไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยเลยนะครับผม เทคนิคการขับรถคลัตช์เนาะง่ายๆ ขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาอีสานนะครับผม สตาร์ทรถก่อน ยังปล่อยคลัตช์ เฮาบ่ต้องเร่งเครื่องเฮาลองปล่อยคลัตช์ซะก่อน ว่ามันจะดับช่วงไหนลองปล่อยคลัตช์ลองไปเร่งปล่อยมันดับไปเลยแล้วก็สตาร์ทใหม่ สตาร์ทใหม่ แล้วก็ถ้ามันลองปล่อยดูมันจังหวะอะไรที่เรียนส่ำนี้พอเฮาก็พออย่าปล่อยเอ้าเฮาพอคันไปเราพอเลยในตอนนั้นสตาร์ทกำ ปล่อยไปแล้วก็พอยงปล่อยหมด แล้วก็เร่งเครื่องซอยหน่อยนึง นั่นละง่ายๆนะครับผมก็คือเราปล่อยคลัตช์ไปนิดนึงเรารู้จักจังหวะคลัตช์ก่อนนะครับผมอย่าปล่อยหมด แล้วค่อยเร่งเครื่อง จังหวะนี้ เกียร์สองเราไปรถจอดอยู่แล้วไปใส่เกียร์สองยังไงมันก็ดับนะครับยังไงมันก็ดับ ต้องให้รถมันวิ่ง นะครับผมวิ่งค่อนข้างที่จะได้รอบสักหน่อย ตบลงไปเกียร์หนึ่ง สตาร์ท เอาสิตบขึ้นเกียร์สองเลย ตบขึ้นเกียร์สองเลย ถ้าจอดตัวเกียร์สองเนี่ยตบขึ้นเกียร์สอง นี่คือเราสอนแต่เขาไม่เชื่อฟังนะครับผม เอาเขา โอเคครับผม ค่อยๆปล่อย ดูจังหวะ แล้วก็บิดเร่งนำพอไม่ต้องปล่อยคลัตช์หมดโอเคนั่นแหละเกียร์สองก็ออกได้นะครับผม ถ้าเราเข้าใจคลัตช์เนาะ นั่นไงคือการปล่อยคลัตช์นะครับผม นะเพราะรถไหลอยู่แล้วแต่ผ่อนคันเร่งแต่ปล่อยคลัตช์นะครับผมสตาร์ทเราไปเลย คลัตช์ได้เดี๋ยวพ่อเป็นเบิ้ลรถเลย นั่นไงเห็นไหมครับแล้วค่อยหน่วงคลัตช์นั่นแหละครับผม นะครับ จะทำได้ก็ตอนที่บอกนะครับผมก็คือการสอนนะการทำมันง่ายๆนะครับผมแต่บางทีเรามือใหม่อาจจะไม่เข้าใจคลัตช์สักเท่าไหร่นะครับผม ความเร็วต่ำเกินไปใส่คลัตช์ใส่เกียร์3ไม่ได้นะครับผม ความเร็วแค่นี้ต้องเกียร์1กับ2เท่านั้น อย่าลืมผ่อนคันเร่งเวลาใส่เกียร์ครับไม่งั้นเกียร์จะเข้าไม่ได้ กำคลัตช์ด้วย โอเคครับผมก็คือเทคนิคขับง่ายๆนะครับผมแต่ก็คือภรรยาผมเขาไม่ค่อยเข้าใจคลัตช์เท่าไหร่นะครับผม เนี่ยก็ไปได้นะครับผมนี่ก็ไปได้แล้วนะครับ เกียร์น่ะมันเหมือนกันกับรถธรรมดาเลยครับถ้าใส่เกียร์สูงยังไงมันก็ออกตัวไม่ได้นะครับผม แต่รถคลัตช์สำคัญหน่อยคือมันต้องมีคลัตช์นะครับผมมีคลัตช์ที่คอยจะเลี้ยงความเร็วได้นะครับผม โอเคครับผม ถ้าถ่ายไปเยอะ กว่านี้มันก็จะ ดีดก็จะเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราหอมปากหอมคอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคเอาคล่องเลยครับคราวนี้ ยังไงครับผมขับ วันเดียวก็ขับได้นะผมขอแค่เข้าใจคลัตช์นะแต่ถ้าเรามีพื้นฐานการขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเนี่ย ยังไงมันก็ง่ายนะครับผมเนี่ย เราไม่เคยขับรถคลัตช์เนี่ยแต่ถ้าเราเข้าใจคลัตช์แค่เข้าใจคลัตช์ก็พอรถไม่ดับแค่นั้นก็จบนะครับผม มันอยู่ที่คลัตช์อย่างเดียวเลยที่คนขับรถพวกสไตล์เนี้ยแม็ก naked เนี่ย naked หรือบิ๊กไบค์ไม่ได้เนี่ย พวกรถคลัตช์ทั้งหลายเนาะไม่ว่าจะเป็น naked หรือว่าบิ๊กไบค์อะ ต่อเป็นเวฟที่มีคลัตช์ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไงเห็นไหม มันอยู่ที่เรา control คลัตช์ที่มือนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับผมอันนี้ไม่ดับเลยครับวันนี้ เอา control คลัตช์ก็คือเราเลียเถอะครับผมเราขับรถครั้งแรกเลยไม่เก่งนะครับผมไม่ใช่เรา จะว่าเอ้ยเลียคลัตช์มันพังอะไรอย่างนั้นผมไม่เก่งหรอกครับผมไม่มีใครขึ้นไปปุ๊บแล้วขับได้เลยนะครับผม control ได้เลยไม่มีนะครับผม ง่ายๆครับผม สบายเลยคราวนี้ โอเคครับผมก็จบการ รีวิวการสอนนะครับผมก็ อันนี้ผมถือว่าเป็นคลิปที่แนะนำนะครับผมโอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม
สายชิ วสายชิวครับ สาย สายชิวชาเรซซิ่ง สายซิ่งเรซซิ่ง